ไม่น่าเชื่อ แมนยูโดนทีมลีกทูเขี่ยตกรอบคาราบาวครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบนอโมริมกำลังกลายเป็นประเด็นใหญ่เต็มหน้าสื่อเลยครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้แมนยูเจอเรื่องไม่คาดฝัน โดนทีมเล็กระดับกริมสบี้ทาวน์จากลีกทูเขี่ยตกรอบคาราบาวครับด้วยการดวลจุดโทษแบบยาวเหยียด สิบสองต่อ สิบเอ็ด แฟนบอลกริมสบี้ถึงกับบุกลงสนามฉลองกันสนั่นคือภาพที่โคตรสะเทือนใจแฟนผีทั่วโลกจริงๆ ทีนี้พอตกรอบแบบนี้มันก็ยิ่งไปโยงกับคำถามเรื่องอนาคตของอโมริมว่าจะอยู่หรือไป เพราะว่าฟอร์มที่ผ่านมายังไม่นิ่ง นี่แหละที่ทำให้หลายคนบอกว่าถ้าอยากให้โค้ชโปรตุเกสคนนี้อยู่ต่อจริงๆแมนยูต้องเสริมทีมโดยเฉพาะกองกลางพี่ยังขาดความแน่นอน และเหมือนกับโชคชะตาเล่นตลกเพราะว่าในขณะที่ทีมแพ้แฟนบอลเซ็ง ข่าวตลาดนักเตะก็ดันเดือดขึ้นมาอีกครับคุณโรฮะ เริ่มจากดีลใหม่ที่ใกล้จะปิดจริงๆแมนยูกำลังเดินหน้าเอาเซนเน่ลาเมนส์ในทวารดาวรุ่งจากรอยัลเพนทรับเข้ามาเพื่อเครื่องทางเลือกในตำแหน่งผู้รักษาประตู แต่ก็มีแฟนบอลถามว่าเอ้าเสริมก็ก่อนแล้วกองกลางล่ะ แล้วเรื่องทำให้แฟนผีแทบช็อกวิ่งกว่าตกรอบบนถ้วยคือเรื่องที่ว่าอเลฮันโดร กานาโชปีกอนาคตไกลของทีม กำลังจะย้ายไปเชลซีค่าตัวประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งมีรายงานชัดเลยว่ากานาโชต้องการไปสิงห์บลูทีมเดียวเท่านั้น แฟนผีงานนี้คือใจหายว่าเพราะว่าเด็กที่ถูกมองว่าเป็นอนาคตของสโมสรอาจใส่เสื้อคู่แข่งในไม่กี่วันข้างหน้านี้เอง สรุปเมื่อคืนแมนยูโดนทีมลีกทูเขี่ยตกรอบเช้านี้เรากำลังจะได้โกลใหม่และบ่ายนี้อาจจะสี่อนาคตของทีมเพเชลซีแฟนผีว่ากันตรงๆเลยครับ อีกอีกสิบสี่ชั่วโมงที่เจ็บที่สุดๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆครับ ถามได้นะครับพี่ผีว่า ไทยเรายังไงต่อดี จะลุยต่อกับโอโมเรียมหรือเปลี่ยนทันทีเลย